หางอกครับไม่ค่ะฉันมีตังมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วค่ะฉันจะบอกให้ค่ะ ข่อยซอยน้องข่อยซื้อข่อยเรียกตนเล่ามาอยู่ขอนแก่นมีไผ จริงๆนะ ผมรัก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเหมือนน้องเลยนะ ผม เขาเป็นคนขี่ตักมักได้ไหม เขาเป็นคนขี่ตักมักได้เขาเป็นคนคือข่อย ผู้ใหญ่ฟินแลนด์น่ะเขาเป็นคนคือผม อันนี้ที่ผม support น้องผมได้นี่เต็มที่เลย อันแล้วบอกว่าฟินขับของพี่โน้ตน่ะ 95% แม่เสือแล้ว เพราะแม่ของผมกับซ้ำของผมมันล่ะเบิ้งไห่สุย่างเฮ็ดไห่สุย่างอันไหนที่ตัวเองทำได้อะ เต็มที่เลยช่วยเต็มที่บ่มีกัก เมื่อยบันไดก็เฮ็ดไห่ไปเบิ้งไห่เฮ็ดไห่ ขันมันซอยให้ธุรกิจน้องเฮามันดำเนินไปข้างหน้าได้นี่คือกฎของการเป็นพี่นะครับ แต่ผมเชื่อคำหนึ่งนะ ทุกคนฟังคำนี้ไว้เลยนะ คนที่ เกิดมาในชีวิตผมอ่ะผมฟังอยู่ผม หนึ่งทำบุญกับคนหนึ่งการทำบุญกับคน ผมว่า มันจะได้บุญกุศลก็ การแบบว่าอันนี้ส่วนตัวผมเนาะทำบุญกับคน มันจะได้บุญก็การเขาวัดฟังธรรมสอง การบ่ผิดลูกผิดเมียผู้ใดผิดผัวผู้ใด ผมว่าคนคนนั้นเห็นหยังก็จะเจริญ อันนี้เป็นคนที่เชื่อถือเรื่องนี้มาตลอดเลยเด้เชื่อถือเรื่องนี้มาตลอดเลยนะ อันนี้บอกเลยจริงๆ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ คือจังผมตอนสมัยเป็นวัยรุ่นอายุหน่อยๆพี่น้อง ข่อยก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาข่อยก็อยากมีเงินมีหยัง แต่บอกความจริงข่อยอยากมีข่อยเฮ็ดซุอย่างพี่น้องข่อยไปแจกใบค่าไฟนำหมู่บ้านได้ใบละ5 บาทอุ้ย ย้อนหยังรู้บ่ย้อนพ่อแม่ยากจนอยากมีเงินไปเรียนพิเศษ นี่ข่อยบอกเลยข่อยเนี่ยเป็นจังซี่อีหลี บิ๊ก แต่ก่อนน่ะ เชื่อไหมว่าแต่ก่อนน่ะผมบอกน้องผมว่าบิ๊ก เธอก็หาเงินไปด้วย ใช้ชีวิตไปด้วยรู้ไหมบิ๊กบอกว่าไง อะไรคือการใช้ชีวิตพี่โน้ต ความสุขของบิ๊กคือการหาเงินแล้วก็ได้ดูแลบริวารดูแลที่ความสุขของคนเราไม่เหมือนกัน โอเคแหละ เขาอาจจะยังรู้สึกว่า อันนี้คุยกับน้องเนาะ นี่คุยกับน้องคือมีหลายคนนะมักมาบอกผมว่าบอกว่าเจ้าก็บอกอันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ด1 2 3 4สิแหม ข่อยอยากบอกมุเจ้าว่า มันมักไผมักมันความสุขคนนอนบ่คือกันข่อยเคยบอกน้องข่อยแล้วว่า บิ๊กคือบ่อน หาเงินไปนำใส่ชีวิตไปนำ อีหยังคือการใส่ชีวิต นะว่า ความสุขของนางคือการหาเงินการดูแลเห็นคนรอบข้างอยู่ดีกินดี ตั้งแต่วันนั้นมาไม่เคยบอกน้องซื้ออะไรไม่เคยบอกน้อง ไปเที่ยวหาเนี่ยบอบอกเพราะว่าความสุขคนเราคือกัน ทุกคนมีวิธีการบริหารจัดการชีวิตของตัวเอง ไปบอกเลย แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่มีเรื่องดราม่ามามีเรื่องโน้นเรื่องนั้นเรื่องนี้มา ในฐานะที่เป็นพี่อ่ะเขาก็ ค่อยๆตบกันเข้ามาในกรอบแน่เตือนกันแน่ พี่น้อง ถ้าไปเวียดนะถ้าว่าไปเวียดนามนี่อยากไปเห็นบอกผมบอกแล้วว่าผมอยากไปเวียดนามมาก ผมนะอยากไปเวียดนามกับทีมงานโตเกียวมากเพราะมีแต่คนหูจัก แต่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปเพราะอะไรนี่ไง ประชุมทีมแพทย์ผมประชุมทีมแพทย์ประชุมบริษัท เห็นบ่ได้คอยได้ไปโตเกียวนี่บ่ต้องเป็นห่วงเลยพี่น้องบ่ได้มีบ่ได้ผิดหยังใจกัน ผมมีหลายบริษัทและตอนเนี้ยอันไหนที่เราไม่เก่งเราก็ต้องไปเรียน บ่ได้เฮาก็เรียนออนไลน์พี่น้อง อันไหนไปเรียนไม่ได้เราก็เรียนออนไลน์เข้าใจไหม พี่น้องเข้าใจผมไปวันนี้ว่าการเป็นผู้บริหารการเป็นหัวหน้าคนนี่เราต้องมีความรู้ด้วยนะเขาต้องมีความรู้ต้องมีนั่นมีนี่เดฟถ้าเราอยากก้าวสู่สากล อะไรอันไหนที่เราไม่รู้เราก็ต้องเรียนรู้ นะครับ อันนี้ ห้องรับรองของรับรองพี่น้องของรับรองอยู่คลินิก พวกคุณหมอจะขึ้นไปชั้น3อันนี้คลินิกกรวินพลัสสาขาบางนานะครับ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวอาจจะได้มีธุรกิจทำร่วมกันอยู่ อยากดึงน้องเขามาสายสุขภาพ สาย แพทย์สายยังนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวสิมีธุรกิจร่วมกันอยู่ แต่แล้วแต่น้องเลยว่าน้องจะสนใจไม่สนใจแต่ว่าอยากดึง มาธุรกิจที่เราคิดว่า อนาคตมันเป็นธุรกิจที่มั่นคงและยั่งยืนแม้พี่น้องเข้าใจไหม แต่โรงพยาบาลน่ะ โรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยผมอาจจะขึ้นผมจะทำอยู่แล้วครับ งาน meeting ครูชินจังบอกครับ งาน meeting ครูชินจังก็อยากไปอยู่เด้ครับแต่ว่า ตอนเย็นน่ะผมมี กินเลี้ยงกับทีมแพทย์ มีกินเลี้ยงกับทีมแพทย์พี่น้องอยากไปฮอดเวียดนามพุ่นล่ะ ถ้าภูผาไม่เดินพาเหรดนะ ถ้าลูกไม่เดินพาเหรดกับผมไม่ติด ประชุมทีมแพทย์น่ะผมไปแล้วครับผมไปแล้ว <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับไปหาบอลโนดก่อนนะมาไกลแล้ว ยินดีครับยินดีครับและพี่น้อง อีสานนครสิงห์คือกัน เชื่อไหม บอกเราก็ขนลุกอยู่เด้เนาะ เวลาเราทำอะไรเราไม่ได้คิดถึงกำไรอ่ะไม่ได้คิดถึงตัวเองอ่ะสิ่งที่มันออกมาน่ะ ผลลัพธ์พี่น้องมันดีหรือเด้คือเราไม่ได้มอง เขาไม่ได้มองทีกำไร เป็นหลักเลยแหม ผมไม่ได้มองพี่หมอสวัสดีครับ ผมอีสานนครศิลป์ไม่เคยมองว่าฉันต้องได้กำไรฉันต้องมีคิวงานฉันต้องมีนั่นมีนี่ บอรู้ไหม อันนี้ถามเฮียหน่อยได้เลย สิ่งเดียวที่คิดกันตอนนั้นคือทำยังไงเราถึงจะดูแลทีมงานเราได้ถึงจะมีงาน แดนเซอร์ศิลปินจะมีงานทีมงานเท่าเนี่ยจะมีงาน เฮ็ดจังได ข่อย ปีแรกการันตีที่120งาน150งานนี่แหละ ขนาดได้เกินแล้วนะ ยังไปปิดวิกเองเพราะอะไรรู้ไหมไม่อยากให้ทีมงานว่างหลายมือย่านเขาหนีกลับบ้านหรือบ่มาอีกย่านเขาคือเขาต้องกินต้องใช้อ่ะอีสานนครศรีอ่ะมันต้องกินต้องใส่อ่ะไปปิดวิกเองพี่น้องขาดทุนงานละ300,000 3งานเป็นล้านตอนนั้นปิดวิกเองประมาณ10งาน3 ล้าน เฉพาะขาดทุนงานปิดวิกได้นี่เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขาคิดว่าเขาเจ๋งเขามีของดีเขาก็อยาก เขาอยากเอาสินค้าเขาเนี่ยไปนำเสนอ ขาดทุนไม่เป็นไร เอาสินค้าเขาไปนำเสนอให้คนเห็น ปีที่2มา200คิวงาน เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราต้องรู้ก่อนว่าสินค้าเรามันดีจริง สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมพยายามจะบอกในเรื่องของ การทำธุรกิจ นะครับไม่ว่าจะเป็นค้าขายอะไรก็ช่าง ผมบอกกล้ามาสอนตรงๆผมแค่พูดมุมมองให้ฟังเผื่อว่า ในเนี้ย จะมีคนที่ทำธุรกิจอยู่จะมีคนที่ค้าขายอยู่ประกอบธุรกิจของเจ้าของอยู่ เอาแนวความคิดผมไปปรับเปลี่ยนใส่หนึ่งเราต้องรู้ก่อนว่าสินค้าเรามีอะไรดี สอง เราจะทำยังไง ให้สินค้าเราไป present กับคนอื่นนอกจากทางโซเชียลออนไลน์แล้ว เราจะทำยังไงสามโปรโมชั่น โปรคำว่าโปรโมชั่นอย่าคิดถึงกำไรให้คิดถึงปริมาณคนที่จะได้เห็นสินค้าเรา เข้าใจผมบอกว่านี่ 4เขาเข้ามาแล้ว มาซื้อมาใช้บริการแล้ว 4งานหลังการขาย feedback จากลูกค้าเป็นยังไง อาหารขายลาบ ลูกค้ากินเหลือบอ10คนชมเฮาจะคน เขาไปหาข้อมูลเขาไปสอบถามการไปสอบถามพี่ครับเป็นไงบ้างครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับนี่คือการเก็บสถิติการเก็บข้อมูล เราต้องเก็บข้อมูลเพราะอะไร อยากรู้ไหมเพราะอะไร เอามาปรับปรุงพัฒนา เขาเรียกว่าการเก็บสถิติการเก็บฐานข้อมูลลูกค้า Database บางครั้งอร่อยเราดีของเรากับดีของเขาไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องฟังคนส่วนมากให้ เขาต้องฟังคำติชมจากคนส่วนมากให้เยอะที่สุด จริงๆ เนี่ย ใครที่ค้าขายอยู่ต้องรู้เลยว่าจุดแข็งของร้านเราคืออะไร แล้วจะทำยังไงให้ดึงลูกค้าเข้ามา สวัสดีค่ะ นะครับ ไม่ได้ว่าของเก่งหรอกไม่ได้ว่าคนนี้หรอกแต่ว่าหลายๆธุรกิจผมก็ทำแบบนี้ อันนี้เรื่องจริง เนาะ วันนี้ประชุมทีมแพทย์ครับ ให้ดูบรรยากาศ มี3ชั้นนะพี่มี3ชั้นนะพี่น้อง อันนี้ห้องรับรอง ห้องรับรองห้องน้ำ นี่ก็เป็นห้องรับรองอีกห้องหนึ่ง นี่ก็ห้องรับรองนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องทำหัตถการ นี่อันนี้ห้องพักอันนี้ห้องรอ ห้องรอพี่น้องห้องรอผ่าตัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องผ่าตัดนะพี่น้องห้องผ่าตัดเด้อ หนึ่งห้อง เตียงก็เป็นเตียงไฟฟ้านะเตียงไฟฟ้าเตียงผ่าตัด นะครับ อันนี้ก็จะมีห้องแต่งตัว มีห้องแต่งตัวห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ มี3ชั้นพี่น้อง ภาคกันบนชั้น3 3ชั้นนะอันนี้ห้องชั้น3ก็จะเป็นโซนออฟฟิศ ไม่โซนออฟฟิศหรอกโซนงานหลังบ้าน ห้องสต็อกของ ห้องประชุมสินะ เฮ้ยหนาวชั้น4ก็เป็น ห้องประชุม นี่ก็จะเป็นห้องออฟฟิศข้างในเป็นออฟฟิศ ประตู มันมีอะไรนี่ ขนมจีน มีขนมจีนน้ำพี่น้อง เชื่อมีผู้บริหารเป็นคนอีสานพี่น้อง มีผู้บริหารเป็นคนอีสานก็จะกินขนมจีนกัน ข้าวปุ้นพี่น้องมันมีข้าวปุ้นด้วยนี่ นี่ข้าวปุ้น มีผู้บริหารเป็นคนลาวก็ต้องกินขนมจีนนะคะ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่กรวินพัฒน์สาขาบางนานะวันนี้เราประชุมทีมแพทย์กัน ประชุมทีมแพทย์อัปเดตเทคนิคใหม่ๆพี่น้องเทคนิคใหม่ๆความรู้ใหม่ๆของวงการแพทย์ของวงการศัลยกรรมนะพี่น้องเด้อ ของวงการศัลยกรรมเขาต้องอัปเดตเรื่อยๆต้องหมั่นอัปเดตความรู้หมั่นพัฒนา องค์กรพัฒนาศักยภาพของคณะแพทย์ของเราพี่น้อง ไม่ได้บอกเหรียญเด้มุเจ้า ไม่เป็นไรหมอถ่ายเลย มันแคบแล้ว เนี่ยเห็นไหมพี่น้อง เห็นไหมทีมแพทย์เรากว่า30ชีวิตอันนี้มาไม่หมดนั่นนี่
หมอยุไม่ได้มาวันนี้หมอยุไปหาหมอ
เอาเหรอ
ใช่แต่ว่าจะมาบ่ายสามบ่ายสามจะมาอยู่ค่ะ
ตอนมาแรกๆกับพากันสอกันใสอยู่พี่น้องพากันสอกันใสกันหุ่นดีอยู่อยู่ไปอยู่มากกับไม่ได้ผู้อุดมสมบูรณ์ กลับขอนแก่นกี่โมงยังไม่ได้กลับเลยครับ เขาจะพี่บ้าตัวของเรามีเบเหตุผล ให้สิมานางหัวหรอ ใช่ครับขนมจีนน่าอร่อยมาก อันนี้ก็จะเป็นห้องรับรอง ห้องรับรองห้องรับรองห้องถ่ายรูป ด้านล่างของเรา นะพี่น้อง อาณาจักรบอสโนตอันนี้เป็นคลินิกนะนี่มี3ชั้น นี่เป็นคลินิกนะครับ มีผู้บริหารเป็นคนเล่าส่วนมากหมอที่ม่านอบรมมาประชุมกับเศรษฐกิจได้ขอบปุ่นตลาบตะก้อย โอ้ยพี่น้องเขาก็สิขับรถกลับอีกมื้ออื่นถ้าเศร้าลูก วันนี้มีงาน เลี้ยงทีมแพทย์ตอนเย็นต่อ พรุ่งนี้ภูผาแข่งกีฬามาลืนเดินพาเหรด ผมก็ต้องขับรถกลับขอนแก่นที่พี่น้อง เชื่อไหมว่าค่าตั๋วเครื่องบิน 9,000 ขอนแก่นกรุงเทพบอก มา3 คนบอกกล้าจ่ายไม่กล้าจ่ายเลย มันแพงมากมันแพงก็ไปสิงคโปร์น่ะ ก็เลยได้ขับรถมาเอง มันแพงครับพี่น้อง อ๋อข่อยว่าขนาดข่อยปีเด็กน้อยนี่ข่อยแจกดิบเด็กน้อยเป็นหมื่นเป็นหยังนี่ ข่อยยังบ่เสียดายสู่ ค่าตั๋วเครื่องบินเด้อ โอ้ยแพงครับแพงครับรับไม่ได้ นะครับผมไม่มีอะไรมากก็มาถ่ายให้ดูบรรยากาศนะใครที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นรณพีคลินิกกรวินคลินิกพี่น้องทีมแพทย์ทีมนี่ ทีมแพทย์นี่อยู่ในองค์กรเดียวกันอัปเดตความรู้เหมือนกันเทคนิคเหมือนกันนะครับผม พี่วัฒนาขอบคุณครับ นะพี่น้องฝากด้วยนะครับรณพีทั้งหมดมี13สาขารณพีมีพระราม9รณพีพระราม9ลาดกระบังรามคำแหงรามคำแหง74ถ้าจำไม่ผิด มี รังสิต ราชบุรี อยุธยา บ่อวินอมตะศรีราชา ฉะเชิงเทรา ลำปาง นี่อีกวะ หมดไปวะ รณพีมีประมาณนี้ กรวินก็มีทั้งหมด4กรวินมี34สาขารณพีมี14มี13สาขาพี่น้อง นะครับยังไงก็ฝากด้วยเด้อพี่น้องเด้อฝากน้ำแม่เด้อพี่น้อง บอกเลยว่าทีมแพทย์ของเราอบรมความรู้ถ้าสาขาไหนบริการไม่ดีนะทักหาบอสโนตได้เลย นะครับผม สาขาใดบริการไม่ดีเนี่ยทักหาเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ เซฮายหมอกรวินเซฮายนิดนึง
สวัสดีครับ
วันนี้เราทำอะไร
วันนี้มาประชุมทีมแพทย์นะครับ ที่กรวินพลัสบางนานะครับ
อัปเดตความรู้ใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆ
ใช่ใช่แล้วก็มีนโยบายใหม่ ๆ ที่จะมาแจ้งคุณหมอนะครับ ได้ยินไหมเสียงเบา
เอาพี่น้องเนาะตอนนี้เดี๋ยวให้
วันนี้บอสหน้าใสมากนะครับ
อัลบั้มที่จะออกอย่าง
หน้าแลแพ้ฮัก
นั่งบอกว่านั่งเสียอันไปจ้างคน
เป็นสปอนเซอร์ให้
นั่งบอกว่า